ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้ อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ <laughs> มื้อนี้นะครับ เอางัวนะครับ ออกมากินหญ้าพี่น้องครับ หลังจากที่บ่ได้ปล่อยออกจากหม่องกักหม่องคอกนะครับ บริเวณกักหม่องคอกนั่นคือ 2 ไร่ บาดนี้ก็เลยเอาออกครับ หลังจากที่ผ่านนะครับผ่านเพิ่นสิเอิ้นว่าผ่านเกณฑ์การให้วัคซีนนะครับ อันนี้ลูก WJ96 นะครับแจ็คพอตนะครับ ตัวนี้ให้วัคซีนวันที่ 1นะครับ วันที่ 1 มื้อนี้วันที่ 16 แล้วนะครับ เอาออกมาลองได้บาดนี้ ออกมาลองเลยบาดนี้ ก็คือวัคซีนนั้น 14 ถึงเท่าใดก็ 21 มื้อที่คือเท่าใดก็มันสิคุมมันสิสร้างภูมิต้านทานให้งัวได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ มีระยะนะครับ มีระยะการสร้างภูมิคุ้มกันของเขานะครับ ของวัคซีนนะครับ ก็คือ 14 ถึง 21 มื้อคือเท่าใดนี่แหละครับ ประมาณนี้แหละ ผมก็บ่ได้อ่านครับได้มากก็ต่ำเลยนะครับบาดนี้กำหนดมันก็เกิน 14 มื้อแล้วเพราะว่าตัวนี้ได้วันที่ 1นะครับ ตัวนี้ได้ให้วัคซีนวันที่ 1ตัวนี้ให้วัคซีนวันที่ 1ก็กำลังสินำเขามาอีก 2 ตัวนะครับกำลังสินำเขามาอีก 2 ตัว ผู้ใดสิว่าผมเป็นบ้าก็ซ้ำแล้ว ผมบ่ได้หัวซ่าแล้วครับ คือหมู่นั้นได้ให้วัคซีนกับมือเนาะ <laughs> นำเขามาแล้วตัวหนึ่งครับ เป็นลูก SK433 เดี๋ยวผมพาไปเบิ้ง ตัวนี้เอาเขามาแล้วนะครับเป็นลูก SK433 นะครับ SK433 นะครับตัวนี้แม่เป็นฮินดูบราซิลนะครับ แม่เป็นฮินดูบราซิลเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าโบดครบเครื่องครับหัวโหนกนะครับหนอกไง ท้ายสูงครับ เบื้องน้ำไตเบื้องแข้งขากระดูกแข้งขาพี่น้อง แล้วก็หางครับ ลากดินเลยพี่น้องครับตัวนี้ นี่ครับพี่น้องครับ นี่ยางยวดยวดยวดไปนะครับ ตัวนี้ให้วัคซีนวันที่20 พฤษภา20 พฤษภาครับตัวนี้ให้วัคซีนวันที่20 พฤษภา เพิ่นให้วัคซีนมือเดียวกันกับงัวตัวนี้เป็นนะครับ กับงัวตัวของผมเป็นนะ ตัวนี้วันนี้ เนี่ย <laughs> ติดลำปีแล้วรักษาซาครับเพราะว่าลูกเขาในท้อง ให้คลอดลูกแล้วก็จัง ได้รักษาเขานะครับ มันก็เลยอยากซาจักหน่อย แต่ตุ้มน้อยๆแตกเบิดแล้วเด้อพี่น้องเห็นบ่นี่ดำๆนี่ครับเห็นบ่ ตุ้มน้อยๆนี่แตกเบิดแล้วครับนะดำๆเป็นจุดเป็นจุดเห็นบ่พี่น้องครับ ของตัวนี้ไหม หมูดำเป็นจุดอยู่ข้อพี่น้องเห็นบ่ครับ เขา หายแล้วล่ะครับหายแล้ว เนี่ยเป็นจุดอยู่ข้อพี่น้อง นี่ ปั๊บขางนี่บ่หลายตุ้มนะครับมีตุ้มใหญ่ตุ้มนี่ว่าทันแตกนะครับเห็นบ่นี่ ยุดติดกับเส้นเลือดเขานะครับ ว่าทันแตกนะครับแต่ว่าหมูยุขานี่แตกแล้วนะครับเห็นว่าเป็นจุดดำๆหน่อยๆแตกแล้วแล้วก็มีตุ้มใหญ่ๆที่เป็นแผลใหญ่ก็คือนี่ครับ นี่มองขีดยาม่วงเข้าไปนะครับ แต่ก็หายแล้วละครับ นี่ครับหายแล้ว หายแล้วหายแล้ว อันนี้สำหรับ อันนี้จะฉีดยาชุด4 เข็มนะครับ แล้วก็ฉีดเทียเดียวเลยบ่ได้รักษาอีกนะครับ ใส่ยาชุดเดียวชุด4 เข็มเลย ฉีดวันที่24มื้อนี้ก็วันที่16ติฮะวันที่16นี่ครับแต่ว่าหมูตุ้มหน่อยตุ้มยังแตกออกเบิดแล้วเบิดแล้วครับวันนี้ตุ้มใหญ่ก็เหลืออันอยู่ไทยนี่ตุ้มหนึ่ง อยู่นี่3 ตุ้ม4 ตุ้มนี่ครับซ้ำนี่แหละ หมูตุ้มหน่อยก็เริ่มแตกแล้ว นี่หมูอยู่ขาก็แตกแล้วตอนแรกว่าสิลงขานะครับฉีดยา อันชุดนั้นเข้าไปครับบ่ได้รักษาอีกนะครับว่าสิลงขาลงต่างกับบ่ลงขาอยู่พี่น้องลงขาหลังอยู่แต่ว่าห่างมือหนึ่งสองมือมันก็ย่างเพราะว่างัวบ่ได้ขังบ่ได้ยืนคอกนะครับ งัวของผมบ่เอายืนคอกเนี่ยผมปล่อยบริเวณนี้ เนี่ยบริเวณที่อ้อมไฟไว้นี่ครับเนี่ย นั่นแหละถ้าใครเขายืนอยู่ทางนอก ให้เขาย่างตลอดนะครับ เขาก็เลย บ่อันนี้ปานใดนะครับให้ถือว่าบ่โทรม แล้วก็ให้นมลูก ก็ เนี่ยลูกเขาครับ ลูกสาว579นอนอย่างสบายนี่ครับตัวที่ผมเป็นห่วงก็คือแต่ว่าตอนนี้ผมก็ วัคซีนผมก็ยังเก็บไว้นะครับ เพราะว่าของผมเป็นชุดเล็กชุด10ตัวบ่แม่นที่เก็บไว้นี่คือชุด10ตัว เอาไว้เพื่อเขานะครับนี่ บ่รู้ว่าสิฉีดได้บ่พี่น้องครับผู้ใดมีความรู้นะครับบอกผมในเด้อว่าฉีดได้ไปเพราะว่าตัวนี้เกิดวันที่23เนาะมื้อนี้วันที่16เขาเกิดวันที่23พฤษภา มื้อนี้มื้อที่ผมถ่ายนี่คือวันที่16มิถุนา นี่บ่รู้ว่าสิฉีดได้ไปผมก็ยังบ่ทันกล้าฉีดนะครับแต่ว่าแม่เขานี่ผมว่าสิฉีดอยู่ แม่เขานี่ก็คือ ถ้าตุ้มเริ่มแตกแล้วสิผมก็สิฉีดผมถือว่าหายแล้วผมสิฉีดเลยนะครับ วัดเลยเพราะว่าอยากให้ลูกเขาได้รับวัคซีนทางน้ำนมนำนะครับ นี่แหละคือความคิด ความอ่านบ่มีผู้ใดรับประกันให้เฮาดอกพี่น้องครับอย่าบ่ต้องไปถามว่าเอ้ยงัวอันนี้สิรับประกันบ่มีผู้รับประกันให้ดอกนะครับ เจ้าสิฉีดเจ้าก็ฉีดเจ้าบ่ฉีดก็แล้วเป็นเรื่องของเจ้า บ่ต้องไปถามหาผู้ใดสิรับประกันแต่ปศุสัตว์เพิ่นก็บ่เว้านำ ลองโทรไปถามเบิ่งเถอะล่ะเพิ่นเว้านำบ่ <laughs> เพิ่นสิว่ามียารักษาบ่มีนั่นมีนี่บ่ ให้ผมว่าเลยนะครับ โอ้ยจักสิว่าแนวใดเบิ่งเอางัวเจ้าของของเจ้าของสมบัติของเจ้าของเบิ่งเอารักษาเอานะครับ รักษาเอารักษาเอา ผู้ ที่มีเพิ่นมีกำลังทรัพย์ที่ว่าสิเอางัวตัวละเป็นแสนเนาะ บ่รักษาเอาเสียจังได๋สิปล่อยมันบ่บาดนี้งัวน้อยหมูหาเดือนถอยนี่อันตรายสุดๆครับคือรอดยากนะครับอัตรารอดนี่น้อยนะครับ เพราะว่า หลังจากที่รอดจากลัมปีแล้วบัดนี้เขาสิมารักษาแผล ที่มันตุ้มมันแตกนะครับบัดนี้โอ้หนักพี่น้องหนังกาลอกนะครับ โอ้ย คือ สิต่อสู้กับการรักษานี่ผมว่าสู้วัคซีนซะดีกว่าครับ ผมก็เลยจัดการ แต่ว่าตัวนี้ล่ะผมอยากได้ความรู้นะครับตัวนี้ล่ะ ก็เพราะว่าบ่ทันมีผู้ใด รับประกันได้คือว่าล่ะว่ามันสิเป็นจังไดเพราะว่างัวมันน้อยอายุบ่ทันถึง ผมก็เลยบ่ทันกล้าฉีดนี่ล่ะนี่ แต่ว่า ใจหนึ่งผมก็ว่า คิดว่าสิเฮ็ดจังไดก็สิติดอยู่นะครับเพราะว่าเขามาทางน้ำนม มาทางน้ำนมแล้วก็สารคัดหลั่งของเขาเขาก็อยู่กับแม่เนาะ นี่แล้วยุ่งสิแล้วบัดนี้เขาบ่ได้วัคซีนเขาบ่ทันมีภูมิต้านทานนี่แหละนี่คือปัญหาของเขานี่ เนี่ย เฮ็ดจังได๋ล่ะบาดนี้ ถ้ามันติดขึ้นมาก็สิหนักหนาสากันคือกันนะครับนี่ ผมก็สิ เดี๋ยวให้ผมสั่งใจอีกจักหน่อยกันผมสิฉีดบ่ฉีด ผมสิหาข้อมูลดีๆแล้วก็ ขอ เบิ่งตัวอย่างผู้ที่เพิ่นฉีดงัวน้อยว่าจักเดือนจักเดือนเพิ่นฉีดได้ ผมก็สิลองเบิ่ง ก็คือวัดไปเลยเอางัวเจ้าของดอกมันงัวผู้อื่น ใจกับใจเฮางัวกับงัวเฮาครับ อยู่ที่เฮาเอง นี่ อันนี้เกิดวันที่23มื้อนี้วันที่16เนาะ มันจักมื้อแล้วนะ จักมื้อแล้ววะ <laughs> แต่ว่าหลังแตกดีดีพี่น้องครับลูก579เบิ่งไทยเขา ขนอุยุอยู่ นี่หลังเป็นหลองครับ คือยาชุดนี้งัวสิบ่เศร้านะพี่น้องครับงัวสิบ่เศร้าบ่ซึมนะผมว่า แต่ว่าน้ำนมนี่บ่รู้ว่าเป็นน้ำยาเป็นน้ำฤทธิ์ยาหรือเป็นน้ำฤทธิ์โรค เพราะว่าน้ำนมเขาหายไป2 มื้อพี่น้องครับของผม ตัวนี้น้ำนมหายไป2 มื้อหลังจากฉีดวันที่24ปุ๊บนี่26 27น้ำนมหาย น้ำนมหายนี่หัวนมดำไม่ได้พี่น้องบ่ได้เป็นสีนี่เด้ หัวนมเขานี่บ่ได้เป็นสีนี่อันนี้คือหัวนมจะออกแดงออกชมพูออกแดงจังน้อยครับ แต่ว่าอัน2 มื้อที่มันหายไปนี่ เต้านมกับซ้ำนี่ล่ะพี่น้องแต่ว่า หัวนมนี่ดำปี้เลยครับดำปิดเลยดำปิดเหี่ยว เหี่ยวดำแบบบ่มีความเต่งตึงของ บ่มีวี่แววว่าสิมีน้ำนมไหลลงมาอยู่หัวนมนะครับบ่มี คือเหี่ยวเลยดำ นี่คือการสังเกตนะครับ แต่พองัวตัวนี้เป็นงัวที่บ่เต่าใหญ่เต่าซ้ำนี่ครับเต่านมซ้ำนี่แต่ว่า แล้วก็หัวนมกับซ้ำนี่หัวนมก็คือลูกเกิดขึ้นมาเนี่ยคือกินได้เลย บ่เป็นงัวหัวนมใหญ่เป็นงัวที่เลี้ยงลูกง่ายๆนะครับตัวนี้บ่ได้ว่าขันให้ลูกกินบ่ได้ว่าบีบนมให้ลูกกินตัวนี้คือลูกขึ้นมานะเฟียหานมดูดกินได้เลยเพราะว่างัวเขาหัวนม ซ้ำนี่แหละพี่น้องครับ หัวนมน้อย หัวนมกินง่าย นี่เราเมดขอกงัวเป็น20ตัวผมก็ขายออกหมดเลย ก็ นี่แหละเหลือไปแค่นี้นะครับผมตัดใจขายบ่ได้เพราะว่าเขาพันธุกรรม ของเขา ก็ ซ้ำเห็นนี่แหละพี่น้องครับแต่ว่าก็แม่ก็ชี้ไล่นี่แหละแต่ว่าเขาได้ลูกปีต่อปี นี่คือ ถ้าเฮาอ่านว่าผลกำไรหรือว่าการขยายฝูงของเขานี่มีอัตราการให้ลูกนี่ครับ นี่คือข้อคิด อีกแนวหนึ่งนะครับว่า งัวได้ลูกงัวใหญ่ปานนี้นะครับเนี่ยงัวใหญ่ปานนี้สูงเบอร์155บวกนะครับเนี่ย สูง155บวกงัวใหญ่ๆนี่ ให้ลูก ปีต่อปี นะครับปีละลูก นี่ครับนี่ มันหายากพี่น้อง แล้วก็งัวตัวนี้ผมก็ถือว่าคำคุณในผมอยู่นะครับเพราะว่าผมเอามาแต่ตอนแจ้เป็นสาวประกวดได้แชมป์สารคาม ผมก็ขอซื้อเพิ่นมา ตัวนี้ ประกวดได้แชมป์นี่เขาเป็นฟันน้ำนมเด้อพี่น้องเขาบ่ทันออกนะครับแต่ว่าสมัยนั้นบ่ทันมีหมอเก่งพอได้เฮ็ดเขานะครับ วันนี้ก็เอามาเลี้ยงเป็นสาวอยู่กับนี่แล้วก็ผสมอยู่กับนี่นะครับ นี่ผสมอยู่กับนี่ นี่ ก็ได้ลูกแรกออกมาก็เป็นตัวแม่ตัวนี้แหละครับนี่ มาเบิ่งการส่งลูกของเขาแม่ชีไล่นะครับ บ่มีผู้เสียหรอกว่า <laughs> ประกวดได้แชมป์ แต่ว่ารุ่นฟันน้ำนมก็คือ ลูกเขานี่ก็คือให้แบบแกะแบบแม่มาเลยนะครับตอนที่ผมเอามาก็คืออย่างสี่ละแต่ว่าเพียงแต่เขาเป็นงัวเฒ่า เนี่ยพี่น้อง เบิ่งการส่งลูกเขาเนี่ยครับลูกตัวแรกเขา ตัวนี้คือลูก WJ96 ครับ แจ็คพอต100 ล้าน เบื้องหางเขา หางลำๆนะครับ แข้งขาใหญ่เหยียดตรง นี่พี่น้อง นี่เขาส่งลูกมาแบบนี้พี่น้องครับ แล้วก็ตัวเขาแต่ตอนเป็นสาวหน่อยก็ยังสี่ละตอนที่ผมมาก็ยังสี่ละเนี่ย แต่ว่าพ่อจะเข้ามาให้ลูกให้เต้าแล้วเขาก็เลย สรีระเขาก็เลยเป็นแบบนั้นนะครับแต่เพราะว่าผมบ่ได้เลี้ยงให้มันอ้วนนะ เลี้ยงแบบ คันเลี้ยงอ้วนแล้วมันเสื่องยากอันนี้ก็ใส่เทียเดียวติดเลยหมออิ๋วเพิ่งก็ใส่เทียเดียวติดเลยครับอยู่คอกนี่ ก็ได้ไป2ตัว ของหมออิ๋วอีกตัวหนึ่งเพิ่นก็ผมก็แบ่งไปทางหนองคาย หน้าผู้เราอันนี้จากใดไปก็แบ่งเพิ่นไป นี่ เบิ่งการให้ลูกเขาหรอครับ นี่คือพันธุกรรมแม่คืออย่างผมว่าล่ะแม่เขาสีขี้ไล่ คือผมซื้อการหาซื้องัวผมสิบ่คือหมู่ แม่ขี้ไล่แต่ว่าส่งลูกงาม ผมเอา ครับบ่ว่าจะสิเป็นอันใดผมเอาหนึ่งแต่ว่าก็เน้นโครงสร้างจักหน่อย แม่นี่ต้องสูง140บวกนะครับต่ำกว่านั้นผมก็บ่เอาแม่ต้องสูง140บวกถึงสิจ้อยสิหยังผมก็สิมาเลี้ยงเอา ถ้ามี ช่วงนี้ผู้ใดมีก็ส่งข่าวมาเลยเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่า ผ่านผู้ใดบ่ทันได้วัคซีนนะทักมานะครับผมสิไปให้เอาเองนะครับผู้ที่สำหรับตัวใดผมสิซื้อได้ผมไปฉีดเองนะครับ เอาหมอไปฉีดเลยแต่ว่าผมก็สิ คือผมนี่ฉีดนี่ของผมนี่มันเป็นชุด10ตัวนะครับคือ นับได้เท่าไหร่ของผมก็ฉีดเพราะว่าถ้าเป็นผมตัวงัวผมสิซื้อเองนี่ ถือว่าตัวหนึ่ง 2,500 ผมก็ฉีด ผมฉีดเลยนะครับเพื่อความปลอดภัยของเขานะครับ เอาซื้อเลขเมื่อไรก็นั่นผมสิบอก ซื้อเลขเมื่อไรก็นั่น การรักษางัวนี่ซ้ำใดผมก็เอานะครับผมก็ลงทุนนะครับ เพราะว่า เหรียญการพนันเมื่อไรก็นั่นพี่น้องผมสิบอกให้ซื้อเลขนี่งวดไรเท่าไรไรผมเอา ภาษาสัมยางัวเนาะ อย่าบอกสังสันซะ <laughs> เท่าไรผมก็ฉีด นี่ครับมันก็สิมีชุด25ตัวพี่น้องครับ หาไปหาเบิ่งเอา ผู้ใดที่มีความรู้ทาง ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเอาเข้ามา ผู้ที่เพิ่นมีความสามารถที่เพิ่นเอาเข้ามาก็เดี๋ยวนี้มันก็เอาเข้ามาหลายแล้วครับเอามาหลายแล้วมีหลายตัวหลายชนิด 3-4 แบบพี่น้องครับกล่องแดงกล่องแดงกล่องขาวฟ้า นะครับกล่องฟ้ากล่องน้ำเงิน แล้วก็ไอ้ซุ้มขวดน้อยนี่ก็มี ขวดสีน้ำเงินขวดสีขาว ของผมนี่ที่เอามาฉีดเนี่ยมี2แบบ อันนั้นได้กล่อง ตัวนั้นได้ขวดขาว ตัวนั้นได้ขวดฟ้า เดี๋ยวนี้ผมก็มีขวดเดี๋ยวนี้ผมก็ที่ผมยังเก็บอยู่เดี๋ยวนี้ก็คือขวดขาว ผมก็ยังเก็บไว้อยู่ครับเพราะว่าสิฉีดตัวนี้ ขันบ่มีตัวใดฉีดผมก็ฉีดมันตัวเดียวนี่แหละ <laughs> 2,500ฉีดเขาไปแล้วผมก็หมู่นั้นผมก็ถิ่มเลยนะครับ จงบ่ได้พี่น้องจงบ่ได้เกิน2ชั่วโมงไป 2-3 อยู่ในหันเพิ่นเขาเขียนไว้3ชั่วโมงนะครับแต่ของผม2ชั่วโมงผมถิ่มเลย บ่จงนะครับ คือรักษาประสิทธิภาพเดี๋ยวนี้อยู่ในตู้เย็นนะครับ แช่ไว้ตลอดใต้ช่องฟิตนะครับของผมแช่เย็นไว้ตลอดนะครับ นี่ ตัวใดผมจะไปฉีดผมก็เอาน้ำแข็งใส่ถังไปน้ำใส่ไปน้ำ ห่วยซื้อเลขหมดหลายก็นั่นภาษายังซ้ำ2,500ดึกแม่มาโหลดเพียง <laughs> เห็นบ่พี่น้องครับ เดี๋ยวไปหัวซ่า คันแนวอื่นดีเพิ่นบ่วิจัยออกมาว่านี่ดีหรอกครับเพิ่นเอาแนวอื่นไปเฮ็ดเบิดละ เบิ่งเอา ปล่อยออกมามือแรกพี่น้องครับตัวนี้บ่ทันบ่เก่งเสือกมันแต่ว่ามื้อนี้ผมสิฝึกให้เขาเป็นเสือกเพราะว่าผมสิผูกเสือก คืองัวอยู่นี่ บ่ว่าสิเลี้ยงหรือว่าบ่ว่าสิเอาไว้ถ้าแบ่งปันพี่น้องบ่ว่าสิไว้ถ้าขายงัวอยู่นี่คันงัวพ่อนี่แล้วผมสิหัดให้เขาเป็นเสือกหมดนะครับ นี่คือผูกแล้วนะครับ ผูกในบริเวณกว้างๆนะครับบ่มีคันแท้ให้ล่มให้ของขาล่ม ผูกในพื้นที่ที่เรียบนี่ของผมเพราะว่า ของผมทีมันก็อยากค่อนข้างสิหลายอยู่พี่น้องครับ แต่ตอนนั้นก็50ไร่ละที่ปล่อยไว้แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ มันบ่มีงัวเนาะผูบัดนี้ก็ ว่านเขาแล้วครับบัดนี้ว่านเขา ว่านเขา ว่านเขาแล้วบ่ดำดอกคัน <laughs> ได้เขามากกับพ่อได้เกียร์ไก่ครับว่าไก่อยู่นี่หลาย หมดโควิดเรามาเยี่ยมมายามเด้อพี่น้องเด้อมาเยี่ยมมายามคิดว่า บ่โดนนะครับงัวสิเตรียมบริเวณนี้นะครับ <laughs> เพราะว่าจ้อคิวเขาอยู่เดี๋ยวนี้ก็สองตัวอยู่ ก็คือรอผ่าน14มื้อถึง21มื้อนะครับก็คือ ของผม สิให้ได้วัคซีน14มื้อ ขึ้นไปนะครับผมจังสิเอาเขามาได้ หมายถึงว่าความปลอดภัยของเขานะครับถ้า มันเป็นยังไงในช่วงเวลานั้นก็คือ ไม่เป็นไร ก็คือรักษาไปตามอาการแต่ที่อันนี้มากครับที่ผมไปฉีดมากกับว่าท่านเป็นอย่างหน้า หมูนี่ดิหมูที่ผมเสียวเขามาได้บนเป็นอย่างจากตัวนะครับ นี่ เอา บรรยากาศดีๆพี่น้องครับอยู่กลางทงกลางทา นี่แหละ มองปล่อยเขาไว้แต่เก่าก็ได้นี่บริเวณที่อ้อมไฟไว้นี่ครับ อันนี้เขาออกย่างเพราะว่าสิมาฝึกเสียกตัวนี้ นี่เอาเลยออกมาหมดทั้ง3ตัว ฝึกเสียกตัวนี้ให้เป็นเสียก นะครับ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ พอไว้สำนีสักก่อนพี่น้องครับ ไปออกไปซอยเหลือหมู่พี่น้องเพิ่นหมู่งวบเพิ่นป่วยก่อนบัดนี้ พุ่นละจักหน่อยจังสิเขามาไหม พ่อมาเอามันกินน้ำ สำหรับคลิปนี้พอไว้สำนีสักก่อนพี่น้องครับสวัสดีครับ